สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการฮวงจุ้ยดาว9ยุคนะครับพบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลา 19 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 50 นาทีนะครับและเช่นเคยครับรายการของเรานะครับเป็นการสอนเกี่ยวกับฮวงจุ้ยนะครับโดยใช้หลักของดาว9ยุคครับซึ่งอาทิตย์ที่แล้วนะครับอาจารย์ได้มีโอกาสนะครับไปออกบูธนะครับที่เยาวราชนะครับซึ่งเป็นสถานที่ที่มีชาวไทยเชื้อสายจีนเนี่ยอยู่เป็นจำนวนมากเลยนะฮะแล้วก็ในวันนั้นเนี่ยอาจารย์ได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับฮวงจุ้ยที่ให้กับคนที่สนใจที่มาดูนะครับผมแล้วก็อาจารย์ฮะได้สะดุดเกี่ยวกับสิ่งสิ่งหนึ่งครับซึ่งเป็นสถานที่นะฮะอยู่ในละแวกเยาวราชนั่นเองครับโดยสถานที่นี้นะฮะเกี่ยวข้องกับฮวงจุ้ยนะฮะโดยตรงเลยนะฮะแต่ว่าจะเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับท่านอาจารย์ดีกว่าครับขอต้อนรับนะครับท่านอาจารย์มงคลมงคลประพฤติคณะกรรมการฝ่ายบริหารสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อาจารย์ครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าเรื่องสถานที่ลึกลับที่ผมพูดนะฮะอาจารย์ครับอยากให้อาจารย์เล่าบรรยากาศหน่อยว่าอาทิตย์ที่แล้วอาจารย์ไปทำอะไรมาครับ
ครับผม คืออย่างนี้ในสัปดาห์ก่อนซึ่งตรงกับวันขึ้นปีใหม่ของพี่น้องชาวจีนหรือชาวไทยเชื้อสายจีน
ครับ
ดังนั้นถนนเยาวราชเขาเรียกว่าเป็นถนนมังกร
ฮะ
มีลักษณะคดโค้ง
ครับ
แล้วมีนะครับพี่น้องชาวจีนพ้นทะเลเนี่ยเข้ามาเนี่ยทำการค้าขายหรืออยู่อาศัย ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการค้าทองคำนะฮะหรือร้านขายอาหารเสื้อผ้าตามสำเพ็งเนี่ยนะครับเป็นจำนวนมาก
ครับ
ดังนั้นเนี่ยนะครับจึงจัดงานถวายเทิดพระเกียรติเนี่ย ให้กับองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีนะครับองค์แทนก็คือสมเด็จพระนาง
อืม
สมเด็จนะฮะพระเทพรัตนราชสุดาเนี่ยทรงเสด็จมา ในพิธีและทำการสักการะเนี่ยนะครับ องค์พระแม่กวนอิมที่มูลนิธิเทียนฟ้า
ครับ
ดังนั้นเนี่ยนะครับซุ้มต่างๆมีอยู่มากมาย และหนึ่งในนั้นก็คือซุ้มของสมาคมโหรแห่งประเทศไทย
นี
ในพระบรมราชินูปถัมภ์ในวันนั้นเนี่ยนะครับ
่ ครับ
ทางสมาคมของเราเนี่ยได้จัดทำการพยากรณ์เกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ยเกี่ยวเรื่องที่อยู่อาศัย และเกี่ยวกับเรื่องนะครับโหงวเฮ้ง ดังนั้นเนี่ยนะครับนี่ก็เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เช่นเดียวกัน วันนั้นเนี่ยนะครับมีประสบนิกรเนี่ยเป็นจำนวนมากมาให้การต้อนรับเสด็จนะครับ
ครับ
ขององค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา และมีดาราจีนเนี่ยนะครับขวามืออาจารย์เนี่ยเป็นดาราจีนแผ่นดินใหญ่ แล้วก็ซ้ายมือก็คือนักศึกษาจีน
ฮะ
ซึ่งเป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยน
ครับ
วันนั้นมาทำการพยากรณ์ถามเกี่ยวกับเรื่องอะไร ผู้หญิงก็คือเกี่ยวกับเรื่องเนื้อคู่นะครับ นี่เพิ่งอายุ20 ต้นๆเองนะฮะเนี่ย ดังนั้นเขาบอกว่าคนเราอย่าประมาทเกี่ยวกับเรื่องความเป็นอยู่ หรือสภาพของนะครับดวงชะตา
ครับ
วันนั้นเรามีการพยากรณ์กันแบบถึงนะครับถึงดึกเลยเที่ยงคืนเลยนะฮะเพราะว่ามวลชนทั้งหลายเนี่ยหลั่งไหลมาเป็นจำนวนมากยืนเข้าแถวเนี่ยนะครับไม่กลัวความเมื่อยล้าเหน็ดเหนื่อยเป็นแถวยาวเหยียดยิ่งกว่าหางว่าวอีกนะครับ
อื ม ครับ
เราก็มีความตั้งใจว่าในเมื่อเขาตั้งใจอยากจะดูนะครับเกี่ยวกับเรื่องความเป็นอยู่หรือโชคชะตาเราก็จัดให้แบบเต็มๆเลยนะในวันนั้นเราก็ทำการพยากรณ์กันแบบไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเพราะเราเป็นลูกหลานของโหรนะครับของสมาคมโหรแห่งประเทศไทยแล้วก็เจาะใจเลยนะครับวันนั้นเจาะใจคนที่เข้ามาทำนายเป็นอย่างมากว่ารู้ได้อย่างไร
ฮะ ครับ
นะครับรู้ได้อย่างไรว่าชะตาของนะครับท่านนั้นเป็นอย่างไรเขาบอกวันเดือนปีเกิดนั่นแหละครับเป็นตัวบ่งฟ้องเสร็จแล้วที่อยู่อาศัยเนี่ย วันนั้นได้มีการประเมินอีกนะครับว่า คนเรายังไม่รู้เรื่องฮวงจุ้ยอีกเยอะมากนะครับเพียงแต่ผมถามว่าบ้านท่านอยู่ทิศอะไรเขาบอกทิศเป็นอย่างไรนะฮะเราจึงมีการประเมินสถานการณ์ว่าเรื่องเกี่ยวกับความเป็นอยู่ของคนเราเนี่ยยังมีคนจำนวนอีกมากมายเลยที่ยังไม่มีความเข้าใจดังนั้นรายการฮวงจุ้ยดาว9ยุคเนี่ยนะครับจึงขอนำบทบาทสิ่งที่ดีต่างๆเนี่ยเกี่ยวกับสภาพความเป็นอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นสถานที่
ฮะ
อะไรเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่อาศัยเสร็จแล้ววันนั้นเนี่ยนะครับมีโอกาสตอนพักเบรกก็ได้ไปเดินดูซุ้มนะครับ
ครับ
ซุ้มประตูนะครับเนี่ยเฉลิมพระเกียรตินะฮะ72 พระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย เขาบอกว่าวงเวียนโอเดียนตรงตำแหน่งหัวเนี่ยเป็นจุดหัวมังกรเสร็จแล้วซุ้มนะครับซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรตินะฮะ ครบรอบเนี่ยฮะ6 รอบพระชนมายุครบ6 รอบนะครับพระชนมา72
ครับ
พรรษา ดังนั้นซุ้มประตูนี้มีความร่วมมือการสร้างขึ้นมานะครับ
ครับ
กับข้าราชการกทมเนี่ยนะครับและพี่น้องชาวจีนนะฮะซึ่งอาศัยอยู่บริเวณแถบนั้นเนี่ยนะครับทำการก่อสร้างเพื่อเป็นจุดเนี่ยนะครับเติมพลังฟ้าและพลังดินเสร็จแล้วป้ายความหมายเนี่ยนะครับเขาบอกว่า
ครับ ฮะ
ป้ายความหมายที่ดีต่างๆเนี่ยของซุ้ม
ครับ
นะครับซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติเนี่ยเขาบอกว่ามีความหมายที่เป็นมงคลนะฮะและมีการใช้ทองคำเนี่ยในการสร้างถึง99 กิโลเนี่ยนะครับซุ้มเทิดพระเกียรติเสร็จแล้วจะมีแผ่นนะครับ
ครับ
แผ่นศิลานะครับทั้ง9แผ่นเนี่ยแทนตำแหน่งเต่าดำ นะครับอยู่ที่ตำแหน่งซุ้มนั้นด้วย
อืม
ดังนั้นเนี่ยนะครับหากบุคคลใดได้ไปยืนใต้ซุ้มเนี่ยนะครับจะรับกับพลังฟ้าพลังดินอย่างเต็มที่นะฮะ
ครับ
เนี่ยการที่สร้างซุ้มเนี่ยนะครับขึ้นมาเนี่ย ชาวจีนเนี่ย เล็งเห็นหรือสะท้อนถึงนะครับเขาบอกว่าความกตัญญูรู้คุณของแผ่นดินดังนั้นเนี่ยชาวจีนพ้นทะเลที่เข้ามาพำนักพักพิงในประเทศไทยเนี่ยนะครับ
ครับ
เขามีการลงทุนเนี่ยนะครับสร้างเสร็จแล้วเนี่ยเป็นไซนะครับไซหรือสิงตัวผู้และตัวเมียดังนั้นเนี่ยครับไว้คอยปกป้องสิ่งที่ไม่ดีต่างๆสิ่งที่ดีต่างๆเนี่ยของนะครับซุ้มเฉลิมพระเกียรติ6รอบเนี่ยนะครับ
ครับ
มันเป็นความหมายที่เป็นมงคลต่างๆทั้งนั้นไม่ว่าจะมีค้างคาวเมื่อกี้ผ่านไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวมีมาให้ดูอีกครับอาจารย์ครับ
มีนะครับ
ใช่ครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาค่อยๆดูภาพบรรยากาศนะครับว่า
ค่อยๆดูภาพไปนะครับบางคนไม่รู้ว่าเอ๊ะทำไมต้องมีไซตัวผู้ตัวเมียและความหมายของไซเนี่ยนะครับเขาบอกว่า
อ๋อ
เป็นลักษณะเนี่ยถ้าตัวผู้เนี่ยนะครับเขาจะเหยียบลูกโลกถ้าตัวเมียเนี่ยนะครับเนี่ยเขาจะเหยียบลูกเขาเอาไว้ โดยส่วนมากเนี่ยเขาจะประดับประดาไว้ตามหน้าศาลเจ้าอันนี้ตัวเมียนะครับเขาจะเหยียบลูกไว้
ครับ เหยียบลูกทำไมครับอาจารย์ครับ
ตัวผู้เหยี ยบลูกไม่ให้ลูกมันดื้อ
โอ้โห
นะครับเนี่ยเพราะถ้าลูกมันดื้อนะครับมันถือว่าโหดหรือไม่โหดมันก็ไม่เป็นการโหดเพราะว่าคนเราเนี่ยต้องมีแม่คอยบังคับนะครับ
โหดโหดมากครับ ครับ อืม
ดังนั้นเนี่ยนะครับ สิ่งก่อสร้างต่างๆเนี่ยที่เราได้นำมาเสนอเนี่ยเขาบอกมีค้างคาวนะครับ4ตัว
ครับ
อยู่ตรงใต้ซุ้มเสร็จแล้วมีการทำด้วยทองคำ
อ่า
99กิโล
เนี่ยเดี๋ยวเราไป
นะครับ
วิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งครับนี่นะฮะ
มีการ และมีมังกรอีกหนึ่งคู่นะครับ
ทองคำก็คือข้างบนนี้ไหมฮะอาจารย์ที่เป็นมังกรใช่ไหมฮะอ๋อ
ข้างบนเนี่ยฮะตรงยอดตรงนั้นแหละครับ นะครับตรงยอดและเสร็จแล้วหุ้มด้วยพระปรามาภิไธยด้วยนะครับ
ครับ
เนี่ยคำย่อว่าพปล
โอ้โหมี
เนี่ยมังกร2ตัวเห็นไหมครับ
ตาม
อันนี้คือความหมาย
ครับ
หมายถึง
นี่ใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ประตูมังกรใช่มังกรคู่หนึ่ง
โอ้โหนี่ทองคำแท้ครับอาจารย์
ตั้งอยู่นะครับเนี่ย
ฮะ
เป็นสัญลักษณ์เนี่ยคนจีนเขาเทิดทูนเกี่ยวเรื่องมังกรมังกรก็คือฮ่องเต้
ครับอันนี้ภาษาจีนอันนี้คือที่อาจารย์บอก
นะฮะ ใช่ก็คือความหมายอักษรจีนเนี่ยนะครับเขียนคำว่าเทียนเทียนฟ้าแปลว่าก็แปลว่าสวรรค์หรือว่าฟ้านะครับเนี่ย
ครับ อ๋อ
มันเป็นสิ่งที่ทำให้เนี่ยนะครับบุคคลได้รับสิ่งที่ดีต่างๆจากพลังของท้องฟ้า และก็นะครับพลังของพื้นดิน
ครับ
นะฮะเนี่ย ดังนั้นเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าถ้าท่านอยากจะได้โชคดีเนี่ยนะครับก็ขอให้ท่านเนี่ยไปยืนอยู่ใต้ซุ้ม
ครับ
และตั้งจิตอธิษฐานดีๆ
ฮะ
นะครับ
อันนี้ข้างบนไหมฮะอาจารย์ใช่ไหมครับอันนี้เป็นคำ
ข้างบนใช่ ใต้เพดานใต้ฝ้าเขาเรียกใต้ฝ้า
ครับ อ๋อที่อาจารย์บอกว่าเป็นค้างคาว
ใช่ค้างคาว4ตัว
ค้างคาวคือสัญลักษณ์ของอะไรนะครับอาจารย์ครับ
นะฮะ ของฟู่แปลว่าโชคดี
อ๋อ
และทีนี้นะครับเขาบอกว่าทำไมถึงต้องใช้เป็นเลขคู่คนจีนนับถือว่าเลขคู่เนี่ยนะครับ
ครับ
เป็นเลขที่เป็นสิริมงคล
ครับ
2ตัว4ตัวอย่างเวลานะครับตรุษจีนเนี่ยเขาก็จะนำส้มไปให้พรกับผู้หลักผู้ใหญ่
สี่ผล
4ผล
อ๋อเขาใช้เลขคู่เป็นเลขมงคล
นะครับ ใช่ คนจีนก็นิยมตั้ง
เหยียบลูกโลก
นะฮะตั้งไซหรือว่าสิง
หมายความว่าไงครับอาจารย์ครับ
นะครับแปลว่าอำนาจเนี่ยฮะปราบปราม
โอ้โห
พวกสิ่งที่ไม่ดีต่างๆ
ครับ
และดังนั้นเนี่ยนะครับผู้ที่อยู่แถวถนนเส้นนั้นเนี่ยจะได้รับสิ่งที่ดีต่างๆจากซุ้มนะครับ ซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติเนี่ยนะครับมันจะเพิ่มพลังที่ดีให้กับ ประสบนิกรหรือว่าประชาชนพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนซึ่งอาศัยอยู่ในแถบถนนมังกรหรือถนนเยาวราชแห่งนั้น
โอ้โห
ดังนั้นเนี่ยนะครับ
ครับ
เราถือว่า เป็นสิ่งอีกสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่นะครับมหัศจรรย์และก็เป็นน้ำพักน้ำแรงของนะครับชาวจีนเนี่ย ที่มาอาศัยผืนแผ่นดินไทยอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับท่านก็เกิดเป็นคนไทยคนหนึ่งพวกเราทั้งหลายนะครับเราต้องรู้จักนะครับความกตัญญูรู้คุณของแผ่นดินนะครับเพราะว่าแผ่นดินเป็นผู้ให้กำเนิดนะความเป็นอยู่ของคนเรา
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นชาวนานะครับก็จะมีการทำข้าวมีใช้น้ำใช้ดินนะฮะเนี่ยหากินด้วยความบริสุทธิ์และชาวบ้านอย่างเราก็ประกอบธุรกิจอย่างนะครับอย่างสมบูรณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราถึงบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่การกระทำแต่ซุ้มเฉลิมนะฮะซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติเนี่ยมันต่างกับซุ้มประตูบ้าน
ครับ อ่า
วันนี้จะขอเปรียบเทียบเกี่ยวกับเรื่องนะครับการสร้างบ้านหลายคนเนี่ยนะครับ
ครับ
สร้างบ้านขึ้นมาแล้วนะครับถึงจะมีการล้อมรั้วเพราะว่าล้อมรั้วเสร็จแล้วก็มีการสร้างประตูเพื่ออะไรประตูเนี่ยเป็นทางเข้าออกนะครับหรือการติดต่อสื่อสารระหว่างภายในและภายนอก
ครับ
และก็ประตูรั้วนะครับเนี่ยที่เราสร้างไว้ติด ประตูที่ติดกับรั้วนะครับบางบ้านเนี่ยมีการสร้างซุ้มขึ้นมานะฮะอยู่เหนือประตูคำว่าซุ้มเหนือประตูหมายความว่าอย่างไรหมายความว่ามันเป็นเส้นคานจะเป็นรูปทรงใดก็แล้วแต่นะครับเราอย่าคิดได้ทำการสร้าง
ฮะ
ซุ้มของประตูอย่างเช่นซุ้มนะครับประตูเฉลิมพระชนมพรรษาเนี่ยไม่ได้นะครับแต่มีข้อยกเว้นว่า หากสถานที่นั้นๆเป็นสถานที่ใหญ่ นะครับหรือเป็นสถานที่ข้าราชการ
ครับ
หรือนะครับเป็นรีสอร์ทต่างๆเราสามารถอาจจะทำซุ้มนะครับหมายความว่าเสาสองเสาเสร็จแล้วก็มีคานอยู่ข้างบน
ก็คือครอบประตูอีกทีหนึ่ง
ใช่นะครับของหนักๆนะครับซึ่งสร้างครอบเสาสองต้นอันนั้นแหละเขาเรียกว่าซุ้มของประตูมันจะเกิดเหตุการณ์อย่างไรบ้างนะครับหากบุคคลใดคิดว่าซุ้มประตูเป็นสิ่งที่ดีสำหรับบ้านที่จะทำการสร้างได้
อ๋อ ครับ
คิดว่าเป็นสิ่งที่ผิดนะครับ สิ่งที่ถูกต้องก็คือเนี่ยบ้านไม่ควรที่จะมีซุ้มของประตูนะฮะมิฉะนั้นจะเกิดอาเพศเหตุร้ายอะไรบ้างรู้ไหมครับ
โอ้โหไม่ทราบเลยครับอาจารย์ครับ
1. นะครับจะถูกนะครับเขาบอกว่าโจรกรรมหรือการปล้นของนะครับมิจฉาชีพ
อืม
2. นะครับจะเกิดคดีความต่างๆเกี่ยวกับความเป็นอยู่ของบุคคลในบ้านหลังนั้นๆ
ครับ
และประการหนึ่งก็คือเนี่ยนะครับมันจะเกิดอะไรเกิดเกี่ยวกับคดีหรือนะครับฟืนไฟต่างๆเขาเรียกจะเกิดเพลิงไหม้ นะครับหากบุคคลเนี่ยนะทำการละเมิดในการที่จะสร้างซุ้มประตูเพราะฉะนั้น ซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ6พรรษา นะฮะ เขาเรียกว่า6รอบหรือ72พรรษาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ซุ้มบ้านไม่ควรที่จะทำเอาแบบเยี่ยงอย่างนะครับ
ครับ ครับ
บางคนดูแล้วก็อยากจะไปสร้างซุ้มมีค้างคาว4ตัวนะครับและมีความหมายที่เป็นมงคลอย่างเช่นพลังฟ้าพลังดินอันนี้ผิดนะครับ
ฮะ
แล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่บางท่านเนี่ยนะครับ เขาจะทำการสร้างนะครับ9ซุ้มนะครับเพื่อให้เกิดความเป็นสำเร็จในนะครับหน้าที่ของเขาประตูสุดท้ายอันนี้ถ้าบางคนถ้าได้รู้ข่าวมานะครับเขามีการปรึกษาสิงแสเสร็จแล้วประตูสุดท้ายเนี่ยอยู่ที่ชลบุรีนะครับสิงแสเขามีความรู้ว่าถ้าเขาสร้างสำเร็จซุ้มที่9เขาจะเป็นใหญ่โตทันทีเขาเลยมีการทำลายซุ้มนี้ให้เกิดรอยแตกร้าว
ครับ
นะครับถ้าบุคคลใดได้รู้จริงๆเนี่ยนะครับเขาบอกว่าบางคนคิดใหญ่คิดโตนะครับเขาจะสร้างเป็นซุ้มที่มีการเชื่อมพลังของมังกรนะครับในศาสตร์ฮวงจุ้ยเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่พิสดารนะครับเกินกว่าคำที่จะอธิบายแต่ถ้าบุคคลใดรู้นะครับและมาใช้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ไม่ใช่ในสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์หรือสิ่งที่ไม่ดีไม่งามนะครับมันก็จะเกิดคุณค่าอย่างยิ่งใหญ่นะฮะทีนี้เรามาว่ากันเรื่องนี้บ้างในการเปิดอบรมในวันที่
ครับ ครับ
23 กุมภาพันธ์ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์นะครับ ที่เราจะเปิดทำการสอนดาวเอียง
อ่า
และการหาพลังธาตุที่สำคัญ
ใกล้เข้ามาแล้วครับ
เขาบอกว่านะครับพลัง ที่สำคัญก็คือพลังของธาตุก็คือธาตุทั้ง5ก็มีธาตุทองธาตุน้ำไม้ไฟดินเนี่ยนะครับ
ครับ
หากบุคคลใดได้รู้ธาตุได้ใช้จุดนั้นเป็นจุดพักพิงในการที่จะเสริมเติมพลังให้กับบ้านหรือที่อยู่อาศัยของเราเราก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว
โอ้โห
ไม่ใช่ว่านะครับไปพักพิงหาจุดส่งเสริมตำแหน่งไหนก็ได้บางคนเนี่ยให้ความรู้นะครับหรือโทรไปถามว่าเอ๊ะควรที่จะใช้จุดพักพิงหรือหลังนั่งพิงทิศอะไรถึงจะเหมาะสม
ครับ
บางอาจารย์ก็ไล่ไปเรื่อยอาทิตย์นี้ก็เป็นธาตุน้ำอาทิตย์ต่อไปก็เป็นธาตุไม้เขาบอกเอ๊ะนั่งหรือนอนแล้วก็ไม่ดีเลยก็ให้เขาหมุนไปรอบทิศนะครับมันก็ต้องเจอ
อืม
ทิศดีสักทิศหนึ่งแต่บุคคลใดถ้าได้สังเกตได้เรียนรู้นะครับเราก็จะได้รู้อย่างมีคุณภาพ
ครับ
ดังนั้นในวันที่ 23 เราจะสอนหาพลังธาตุที่สำคัญเสร็จแล้วสอนอีกอย่างหนึ่งก็คือผู้ที่เรียนดาวตรงไปกับผมแล้วนะครับเราจะสอนดาวเอียงคือคุณเรียนไปแล้วนะครับครึ่งหนึ่งของวงกลมหรือนะครับ180 องศาไปต่ออีก180 ในวันที่ 23 เต็มแล้วนะครับนะเสร็จแล้วรุ่นพื้นฐาน
อ้าวเต็มหมดแล้วครับอาจารย์ โอ้โหพูดให้ยั่วน้ำลาย
ในวันที่ 30 มีนาคม
ครับ
นะครับเป็นรุ่นที่ 20 เนี่ยก็เต็มอีกเช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยนะครับผมถึงบอกว่าการสอนของเราเนี่ยนะครับหรือเปิดอบรมเพียงในวันเดียวบางคนบอกว่ารู้เรื่องเหรอนะครับถ้าผมสอนไม่ได้คงไม่กำเนิดมาถึง
ครับ
20 รุ่นนะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับพยายามมีความตั้งใจเรียนเองรู้เองจะได้ไม่เสียรู้คน
ครับ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าการติดอาวุธทางปัญญาถือว่าเป็นการติดอาวุธที่สูงสุดแล้วนะครับคุณสามารถที่จะไป นะครับหาทิศทางในการที่จะใช้ วิชาการสังเกตเขาบอกว่าทุกอย่างเนี่ยมันมีเหตุนะครับมันมีเหตุผลมันจะต้องเกิดตามเหตุนั้นมานะวิชาฮวงจุ้ยเขาบอกว่า นะครับเราต้องวิเคราะห์ตามเหตุและผล
ครับ
นะครับสาเหตุเป็นเพราะอะไรผลเกิดอย่างไรดังนั้นเนี่ยนะครับอย่าประมาทกับชีวิตพลิกชีวิตของคุณเนี่ยนะครับด้วยการตกแต่งที่อยู่อาศัยเพื่อให้ก่อเกิดอะไรก่อเกิดสนามพลังแม่เหล็กหรือกระแสชีให้เติมเต็มนะครับเราเปรียบเทียบว่าบ้านเราถ้าเป็นบ้านที่ดีนะครับเหมือนหม้อแบตเตอรี่ใหม่ๆเนี่ยนะครับมันสามารถจะชาร์จพลังไฟเข้าได้เต็มเปี่ยมเสร็จแล้วในเมื่อคุณมีพลังไฟที่เต็มที่ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จแต่นะครับบ้านใดก็แล้วแต่ถ้าเป็นพลังงานหรือหม้อแบตเตอรี่เก่าๆซึ่งเป็นบ้านที่สร้างมาแล้วในยุคที่7และสามารถที่จะแปลพลังนะครับเนี่ยให้บ้านหลังนั้นเนี่ยกลับกลายมาเป็นพลังยุคที่8ได้ด้วยวิธีการต่างๆอย่างเช่นนะครับการถอดหลังคาการทำพื้นนะครับให้เกิดการสั่นสะเทือน1
ครับ ครับ
ใน 3 ของพื้นที่
โอ้โฮ
ถอดประตูขูดสีผนังใหม่ทาสี
ครับ ครับ
นะครับในยุค7อาจจะไม่ดีนะครับแต่ยุค8อาจเป็นพลังที่ดีหรือพลังงานของมังกรแล้วใครจะบอกคุณเล่านะครับไม่มีใครบอกหรอกครับว่าในยุคปัจจุบันยุคที่8ทิศทางตรงไหนดีนะครับแต่เนื่องจากเราได้มีการประเมินเกี่ยวกับความรู้ของประชาชนหลังจากที่ผมไปนั่งที่งานเยาวราชมา2 วัน
ครับ
เราจึงมีความตั้งใจว่านะครับยังมีพี่น้องประชาชนอีกจำนวนมากที่ไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องทิศทางหรือพลังงานต่างๆดังนั้นเนี่ยนะครับ จุดเป้าหมายเราต้องการส่งเสริมคุณภาพชีวิตของคนเราเนี่ยให้มีคุณภาพที่ดีเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราต้องพึ่งพาตัวเราเองทั้งสิ้น ดังคำพระที่เขาบอกว่าอัตตาหิอัตโนนาโถ
ครับ
ตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับเราไม่สามารถที่จะพึ่งใครได้แม้แต่พระสงฆ์คุณเจ้าเนี่ยที่อยู่ต่างจังหวัดยังเข้ามาทำการอบรมและศึกษาและถือว่าศาสตร์แห่งการพยากรณ์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นนะครับ เกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ยเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่อาศัยหรือศาสตร์พยากรณ์เกี่ยวเรื่องโงเ่เฮงหรือการพยากรณ์เรื่องดวงชะตา
ครับ
มันเป็นสิ่งที่ดีนะครับเราควรที่จะยึดมั่นถือมั่นไว้คนเราอย่าประมาทกับชีวิต หากพลาดพลั้งมาแล้วโอกาสที่เราจะนะครับแก้ไขยากวันนั้นมีการแจกนะครับแจกภาพมงคลเนี่ยนะครับเนี่ยเป็นรูปปลากระโจนขึ้นไปแล้วกลายเป็นมังกร
ครับ โอ้โฮโชคดีจริงๆ
ให้กับ ลูกศิษย์ทั้งหลาย
ครับ
บางคนเนี่ยครับ โทรเข้ามาบอกมีขายไหมเราบอกเราไม่ได้ขายวันนั้นเราจะสอนพื้นฐานของธาตุนะครับอันนี้คือดาวตรง
ครับ โอ้โฮ
นะฮะ
ครับ
คนเราต้องรู้หลักพื้นฐานก่อนถ้าเราไม่รู้หลักเนี่ยนะครับคนเราต้องมีหลักเนี่ยถ้าไม่มีหลักแล้วมันจะปัดเป๋นะครับเราหาหลักให้มั่นคงเนี่ยเสร็จแล้วพอเราได้หลักแล้วเรามีนะครับกฎเกณฑ์ว่า ตำแหน่งต่างๆทิศทางต่างๆหรือธาตุต่างๆสามารถเสริมเราได้
ครับ
อย่างเช่นคุณสามารถเอาธาตุตรงนี้ไปแปลนะครับแปลสภาพเกี่ยวกับการใช้สีสันการออกแบบโลโก้หรือแม้แต่นะครับเราเรียนรู้เรื่องธาตุเราสามารถเอาธาตุเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
มาใช้กับสีเสื้อผ้าหรือสีของรถยนต์ได้ไม่ใช่ใช้มั่วไปหมดนะครับเขาบอกว่าธาตุที่สำคัญเนี่ย
อืม ฮะ ครับ
มันต้องหาจากปีเกิดเดือนเกิดวันเกิดและเวลาตกฟากหรือที่เขาบอกว่าโปหยี่ซีเถียว
โอ้โหครับ
นะครับเราจะมาหาธาตุที่สำคัญว่าบุคคลใดส่งเสริมธาตุไหนคุณใช้ไปเหอะนะครับทิศนั้นสีนั้นนะครับตำแหน่งนั้นนะครับมันเสริมจริงๆเพราะว่า เรามีประสบการณ์ในการที่จะใช้นะครับราศีของธาตุเนี่ยในตำแหน่งต่างๆในวงกลมๆนะครับวงกลมๆเนี่ยมันดิ้นได้นะครับเนี่ยดังนั้นเราเชื่อตัวเราเองอย่าไปเชื่อคนอื่นนะครับเนี่ยมาศึกษาเองแล้วคุณจะรู้นะครับว่าฟ้าดินนะครับและก็มนุษย์ซึ่งอยู่ตรงกลางมันคืออะไร
ครับ โอ้โห
นะครับ
ครับเรียกได้ว่า
และตอนนี้
เบรกนี้นะฮะอาจารย์ก็ให้สาระความรู้เกี่ยวกับเรามากมายเลยนะฮะแต่ว่าสำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจในการอบรมฮวงจุ้ยนะครับต้องบอกว่าน่าเสียดายมากนะเพราะว่าตอนนี้เต็มทั้ง2รุ่นแล้วนะก็คือรุ่นขั้นสูงกับขั้นพื้นฐานนะก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดอยากจะเรียนเนี่ยก็ติดตามนะฮะใน Facebook ของเรานะฮะ facebook.com/mongkol9 นะครับติดตามให้ดีนะครับว่าจะมีการเปิดคอร์สใหม่อย่างไรนะฮะและอย่างเบรกนี้ครับอาจารย์ได้บอกถึงฮวงจุ้ยในแบบรวมนะฮะแบบขนาดใหญ่เลยนะฮะไปวิเคราะห์กันที่เยาวราชนะฮะแต่สำหรับท่านไหนที่ต้องการจะทำซุ้มประตูก็หยุดไว้ก่อนนะครับมันมีแต่เรื่องไม่ดีแน่นอนครับสำหรับช่วงนี้ต้องพักสักครู่นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพบกับบ้านตัวอย่างครับที่เรียกได้ว่ามีความน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ